สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาชำกิ่งตอนชะอมนะครับ อันนี้รากยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะมาชำใน กระป๋องนมนะครับ เป็นวัสดุรีไซเคิลนะครับ อันนี้ยอดแตกนะครับ แต่รากไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ วัสดุชำเราจะมีแกลบหมัก ใบก้ามปู ขี้วัวเก่า มะพร้าวสับนะครับ แล้วก็แกลบดำนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ครับกิ่งนี้เป็นกิ่งตอนของกิ่งชะอมไร้หนามนะครับ ซึ่งเราตอนไว้จากต้นแม่พันธุ์ที่อยู่ในบ้านนะครับ ขั้นตอนตัดต้องระวังนะครับ ช่วงนี้นะครับ ตอนที่ดึงออกนะครับ เพราะว่า รากอาจจะหลุดได้นะครับ สำคัญคือตอน ที่เราตัดตุ้มตอนนะครับ ครับจากนั้นก็นำตุ้มตอนมาใส่ในภาชนะเรานะครับ แล้วกดด้านข้างนะครับ กดด้านข้างรอบๆนะครับ อย่าให้ไปโดนตรงแกนนะครับ เดี๋ยวรากจะขาดนะครับ กดด้านข้างนะครับ ใส่ให้เต็มนะครับ กดให้แน่นนะครับ กดให้แน่นแล้วก็ ผูกเชือกนะครับ กันโยก ไว้ที่เราจะปักไม้ไปหนึ่งอันนึงชิดกับกิ่งตอนนะครับ แล้วก็จะผูกไว้กันลำต้นโยกนะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ ครับอันนี้ก็จะใช้วิธี ควบแน่นนะครับ แต่ว่าอบเฉพาะ กระถางนะครับ เราไม่อบทั้งยอดนะครับรอบนี้ ประมาณนี้ ครับแล้วก็จะผูกถุงให้แน่นนะครับ ผูกให้แน่นเลยนะครับ เป็นการ ควบแน่นโดยการอบรากไว้ในถุงนะครับ จะทำให้ราก ออกเร็วขึ้นนะครับ ครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ไว้ในที่ร่มก่อนนะครับ แล้วก็คอยดู นะครับ เดี๋ยวก็จะมีรากออกมาเต็มๆนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยจะเปิดถุงประมาณสัก3 อาทิตย์นะครับ เก็บไว้ประมาณนี้นะครับ ไว้ในร่มลำไรนะครับ อย่าให้โดนฝนมากนะครับ เป็นกิ่งตอนเดี๋ยวจะแฉะและเน่าได้นะครับ สวัสดีครับ